สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการใช้เซ็นเซอร์ วัดอุณหภูมิแบบ IR นะคะ ซึ่งปัจจุบันนิยมเอามาใช้ในการวัดอุณหภูมิแบบไร้สัมผัสนะคะ วัดอุณหภูมิคน อะไรพวกนี้นะคะ แต่มันก็สามารถใช้วัดอุณหภูมิสิ่งของได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวนี้ จะชื่อรหัส MLX96014 นะคะ ก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้ ที่จริงหน้าตามันจะมีหลายแบบนะคะ จะมีทรงแบบนี้แล้วก็ทรงที่มีกล้องออกมานะคะ ซึ่งตัวฐานเซ็นเซอร์ตัวนี้มันคือ MLX90614 ส่วนข้างหน้าตรงนี้ก็คือเป็นตัวป้องกันนะคะ หรือเป็น optical filter นั่นเอง เป็นตัวฟิลเตอร์ของมัน บางทีก็จะเป็นลำกล้องพลาสติกสีดำ คล้ายๆกับ กล้องถ่ายรูปอันเล็กๆเนี่ยนะคะ ขนาดไซส์เล็กค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็จะมีหลายรุ่นนะคะ LX หรือว่า GY906 ก็จะมี ข้างหลังมันจะต่างกันที่ BAA ใช้วัดระยะห่าง วัดในอุณหภูมิระยะห่าง 5 เซน BCC ใช้วัดระยะ 10 เซน แล้วก็ DCI ระยะ 50 เซน แล้วแต่ว่าเราจะนำมาเลือกใช้เป็นอะไรนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะมีโมดูลในชุดวงจรรับสัญญาณแล้วก็แปลงสัญญาณให้ออกเป็น แบบ I square C นะคะ มี 2 สัญญาณในการส่งข้อมูลก็คือ SCL ก็คือสัญญาณ clock ร่วมกับสัญญาณ Data ก็คือ SDA ค่ะ และชุดโมดูลก็จะมี regulator ก็คือใช้ไฟเลี้ยง 3.3 โวลต์นะคะ ซึ่ง โมดูลเซนเซอร์ตัวนี้นะคะ ก็จะรองรับ สัญญาณไฟตั้งแต่ 3.3 จนถึง 5.5 โวลต์ ถ้าเรา ไปร่วมใช้กับตัวอื่นเราก็ต้องมีการแปลงสัญญาณไฟก่อนนะคะ อันนี้ก็คือ ambient temperature range ก็คือตัวมันเองสามารถวัดอุณหภูมิภายนอก วัดอุณหภูมิโดยรอบของมันได้ แล้วก็อุณหภูมิที่อยู่หน้าเลนส์เซนเซอร์ตรงนี้ ได้ค่ะ ถ้า ambient ก็คืออุณหภูมิภายนอกมัน รอบๆมัน สามารถวัดได้ตั้งแต่ลบ40 องศาจนถึง 125 องศาค่ะ ส่วน object temperature range ก็คือช่วงอุณหภูมิที่มันวัดวัตถุหน้าเซนเซอร์ได้นะคะ ซึ่งระยะห่างที่จะวัดเซนเซอร์ก็คือขึ้นอยู่กับรุ่นตามนี้นะคะ ก็คือสามารถวัดได้ตั้งแต่ลบ70 องศาจนถึงบวก 380 องศาค่ะ การวัดมีค่าความละเอียด resolution ของมันก็คือบวกลบ 0.2 เซลเซียส แล้วก็อันนี้ temperature accuracy ก็คือความถูกต้องคลาดเคลื่อนอยู่ที่ 0.5 องศานะคะ อันนี้วงจรภายในมัน อันนี้ก็คือ schematic ของเซนเซอร์นะคะ เอาเซนเซอร์มาต่อ สัญญาณออก PWM ออกที่ขา Data แล้วก็มีสัญญาณ clock ออกที่ขา clock ไฟเลี้ยงเข้าที่ V in หรือ VDD หรือ VCC แล้วแต่บางรุ่นที่เขาเขียนนะคะ ก็คือไฟเลี้ยงมันแล้วก็ ground จ่ายให้ตัวเซนเซอร์ค่ะในการต่อใช้งาน อันนี้ก็คือหน้าตานะคะ สัญญาณที่ใช้ในการต่อขาทั้งหมดมีทั้งหมด 4 ขานะคะ 1 V in V in หรือ VCC อันเดียวกันนะคะ ก็คือไฟเลี้ยงของตัวเซนเซอร์ ground ก็คือ ground ของเซนเซอร์ที่เราจะต้องต่อ ถ้าเราไปใช้ต่อกับบอร์ด อันไหนเราก็ต้องจำกาวร่วมกันนะคะ จ่ายกาวแล้วก็ไฟเลี้ยงให้มัน มันถึงจะทำงานได้ SCL ก็คือสัญญาณ clock ที่เป็นการต่อแบบ I2C นะคะ แล้วก็ SDA คือสัญญาณข้อมูล Data ข้อมูลในการวัดอุณหภูมิที่มันส่งมานะคะ ซึ่งการเชื่อมต่อ อันนี้เราจะยกตัวอย่างการเชื่อมต่อเข้ากับบอร์ด NodeMCU หรือ ESP8266 นะคะ ก็คือสัญญาณไฟเลี้ยงเราก็ต่อกับสัญญาณไฟ 3.3 ของบอร์ด ground ก็ต่อกับ ground SCL แล้วก็ต่อกับ SCL ซึ่งอยู่ที่ D1 เราอยากรู้มันอยู่ขาไหน เราสามารถเอายี่ห้อหรือรุ่นไมโครคอนโทรลเลอร์ที่เราใช้ไปเปิด pin out ดูนะคะ ในนี้มันของ NodeMCU เขาก็จะเขียนว่าสัญญาณ I2C แบบ SCL อยู่ที่ขา D1 หรือขา GPIO 5 ตัวนี้นะคะ ขานี้ ส่วน SDA อยู่ที่ขา D2 เพราะฉะนั้นตอนต่อเราก็ต้องต่อ SCL เข้าที่ D1 SDA เข้าที่ขา D2 ถ้าเป็นบอร์ดอื่น อย่างเช่น Node MCR อย่างเช่น Microcontroller Arduino Uno อย่างนี้เราก็ต้องเอา Uno ไปเปิด Schematic หรือเปิด Pin Out ดูนะคะ เขาก็จะบอกว่าขา SDL กับขา SCL กับ SDA อยู่ที่ขาไหน เราก็จะต่อไปที่ขานั้นนะคะ อันนี้ก็คือการต่อหรือต่อร่วมกับ จอก็ต่อแบบนี้ได้เลยนะคะ ต่อมา อันนี้ก็คือ schematic การต่อวงจรนะคะ เราก็จะข้ามไปก่อน ถัดมาการเขียนโปรแกรมเริ่มต้น ถ้าเราจะใช้เซ็นเซอร์นี้ วิธีที่การที่เราไม่ต้องมาเขียนเองนะคะ ก็คือใช้ library สำเร็จ วิธีการดาวน์โหลด library ก็คือเปิดโปรแกรมขึ้นมา แล้วก็ ดาวน์โหลด library ชื่อนี้ค่ะ อันนี้เราก็ก๊อปไปก่อนก็ได้ เพื่อไป search หานะคะ Adafruit L MLX 90614 ตามชื่อรุ่นมันนะคะ แล้วก็เปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมานะคะ จากนั้นมาที่ Sketch ค่ะ แล้วก็มาที่ Include Library Manage Library เพื่อทำการดาวน์โหลดนะคะ รอสักครู่นะคะ รอมันดาวน์โหลดขึ้น Library Manager ให้เราก่อนนะคะ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อ Library ลงไปค่ะ จากเมื่อกี้ก็คือ Adafruit ใช่ไหมคะ MLX 90614 นะคะ เราก็จะติดตั้งตัวนี้ค่ะ อันนี้ติดตั้งไว้แล้วนะคะ ก็ติดตั้งเวอร์ชันล่าสุด พอติดตั้งตัวนี้เสร็จมันก็จะขึ้นว่า installed ก็คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ายังไม่ได้ติดตั้งมันจะขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็กดติดตั้ง พอติดตั้งเสร็จมันก็จะขึ้นว่า install เสร็จแล้ว ใช้ตัวนี้นะคะ ตัวล่างค่ะ ที่มันเขียนว่า library พอติดตั้งเสร็จเราก็ปิดนะคะ จากนั้นเราจะมา test ก็โดยการเปิดตัวอย่างของ library ที่เราติดตั้งขึ้นมานะคะ มาที่ไฟล์ แล้วก็มาที่ example นะคะ แล้วก็มาที่ชื่อ library ที่เราติดตั้ง แล้วก็เปิดตัว test ขึ้นมาค่ะ มันเขียนว่า MLX test นะคะ ตัวนี้มันก็ อันนี้ก็คือการ include library ขึ้นมานะคะ การใช้ตัวแปร เวลาเราจะเรียกใช้คำสั่งของบอร์ดตัวนี้นะคะ ให้ขึ้นต้นด้วย MLX จุดด้วยคำสั่งใด ๆ นะคะ ให้เท่ากับตัวนี้เป็นการประกาศว่าเราจะใช้ MLX จุดตามด้วยคำสั่งในการเรียก library ตัวนี้ขึ้นมาค่ะ อันนี้ก็ใช้ serial begin ในการแสดงผลหน้าจอของเซ็นเซอร์ที่เราวัดในการจำลองนะคะ ซึ่งอันนี้เราใช้ NodeMCU baud rate ตรงนี้เขาจะใช้ 115200 นะคะ อันนี้ก็คือ MLX begin ก็คือเป็นการเริ่มการทำงาน เป็นการเช็คว่าถ้ามันไม่เริ่มการทำงาน ก็ให้ขึ้นว่า error แสดงว่ายังเชื่อมต่อเซ็นเซอร์ไม่สำเร็จนะคะ มาดูใน void loop ค่ะ การใช้งานง่ายๆเลยก็คือ อันนี้เป็นการ serial print print สถานะออกมานะคะ ถ้าเราอยากอ่านอุณหภูมิโดยรอบเซนเซอร์จะใช้คำสั่ง mlx dot ตามด้วย read ambient temperature ให้อ่านอุณหภูมิโดยรอบมาในหน่วยเซลเซียส ก็จะเป็น temp c วงเล็บเปิดปิด นี่คือคำสั่งการอ่าน อุณหภูมิโดยรอบแบบองศานะ องศาเซลเซียสนะคะ แต่ถ้าจะอ่านอุณหภูมิตรงหน้าเซ็นเซอร์ เขาจะใช้เป็น dot read object temp c ตัวนี้ เราก็สามารถก๊อปตัวนี้ไปใช้งานได้ มันก็จะเป็นการอ่านค่าเข้ามาค่ะ หรือถ้าเราอยากอ่านในหน่วยของฟาเรนไฮต์ก็สามารถใช้คำสั่ง temp f ก็จะเป็นแบบฟาเรนไฮต์หรือ temp หรือ read object temp f อันนี้ก็คืออ่านเซ็นเซอร์หน้าวัตถุนะคะ พอเราได้แล้วเราก็ลองกดอัปโหลดลงบอร์ดนะคะ อันนี้ก็จะทำการอัปโหลดลงบอร์ด ถ้าเราไปใช้งานจริง เวลาเราจะอ่านเซ็นเซอร์เราก็อาจจะใช้คำสั่งนี้ เอาตัวแปรที่เราสร้างขึ้นมาใช่ไหมคะ เท่ากับคำสั่งนี้มันก็จะอ่าน temperature ตัวนี้ อ่านอุณหภูมิตัวนี้ไปเก็บในตัวแปรที่เราสร้างไว้ได้ค่ะ หรือถ้าอ่านจากหน้า Object แล้วเอาไปทำเงื่อนไขในต่อเราก็ใช้ตัวแปรนั้นเท่ากับคำสั่งนี้ได้เลย ที่ทำการครอบไว้นะคะ นี่คือคำสั่งการที่จะไปอ่านเข้ามา มันก็จะได้ออกมาเป็นค่า แล้วก็เราเท่ากับตัวแปรไหนไว้ มันก็จะถูกเก็บไปไว้ในตัวแปรนั้น ในการประยุกต์ใช้งานอื่น ๆนะคะ อาจจะใส่เป็นเงื่อนไข ถ้าอุณหภูมิสูงเกินเท่านี้ให้มันทำอะไรต่อไป โอเค นี้เราอัปเดตโปรแกรม อัปโหลดโปรแกรมสักครู่นะคะ โอเคค่ะ อันนี้อัปโหลดเสร็จแล้วนะคะ เราก็กด Serial Monitor ขึ้นมาค่ะ เพื่อดูสถานะการอ่านอุณหภูมิตอนนี้นะคะ ตอนนี้มันขึ้น Error ก็คือยังต่อเซนเซอร์ไม่สำเร็จนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ค pin สายแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้ว อันนี้สายเมื่อกี้มันหลวมนะคะ มันก็เลยต่อเชื่อมต่อไม่สำเร็จ อันนี้มันก็ขึ้นอุณหภูมิโดยรอบ 26 อุณหภูมิหน้าวัตถุตอนนี้มันก็คือส่งไปตรงๆใช่ไหมคะ ยังไม่มีวัตถุมากั้นการได้ 27 องศา ถ้าเราเอามือเราบังเข้าไปเห็นไหมคะ อุณหภูมิมันก็จะเปลี่ยน แต่เนี้ยเราจะเห็นความคลาดเคลื่อนว่ามือคนปกติอุณหภูมิไม่น่าเกิน 40 นะคะ ถ้าเกิน 40 นี้ก็คือช็อกแล้ว แต่นี้มันขึ้น 50 แสดงว่ามันยังมี error อยู่นะคะ นี่นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการเปลี่ยนแปลงก็คือถ้าเราอ่านค่าได้มา มัน error ไปเท่าไหร่ สมมุติเรารู้ว่ามือเราอุณหภูมิ 30 สมมุติ 37 แต่ตรงนี้มันอ่านได้ 52 ถ้าเราคิดว่าเราอยากให้มันเปลี่ยนแปลงแบบง่ายๆเลยก็คือให้ลบค่าไปเลยค่ะ ก็คือเอาตัวแปรมาลบค่าอย่างเช่น เราบอกว่าเราก็สร้างตัวแปรมาสักหนึ่งตัวแปรนะคะในหน้าจอ ก็คือสมมุติ int temp อันนี้เราก็จะสร้างตัวแปรใหม่นะคะ ก็คือ int temp อะไรดี เราก็อาจจะเขียนเป็น temp int temp 1 เท่ากับ เอาอ่านค่าจากเซนเซอร์เข้ามาใช่ไหมคะ เป็นองศา แล้วก็ทำการด้วยลบ สมมุติเมื่อกี้มันอ่านได้ 50 แต่จริงๆแล้วอุณหภูมิเราแค่ 36 มันก็คือ 50 ลบอะไรได้ 36 ใช่ไหมคะ ก็คือลองลบ 36 ดูก็คือลบ 14 เราก็เอาค่าที่อ่านได้ให้ลบ 14 องศาเข้าไป ตัวแปรนี้ก็จะเป็นตัวแปร temp 1 ที่น่าจะใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะคะ เราก็จะลองสั่งให้มันปริ้น ตรงนี้จะลบออกก่อนนะคะ ว่าองศาฟาเรนไฮต์เราไม่ได้ใช้ แล้วก็ปริ้นเหมือนคำสั่งนี้ แต่เราเปลี่ยนคำว่า object ก็เป็น hand ละกันให้ปริ้นคำว่า hand ออกมา ตามด้วยตัวแปรใช่ไหมคะซึ่งเราสร้างตัวแปรที่ลบค่าไว้แล้ว เป็น temp 1ก็เปลี่ยนในวงเล็บนี้ว่าให้ปริ้น temp 1ออกมาดูว่าจะอ่านได้เท่าไหร่ และตามด้วยคำว่าองศาเซลเซียส จากนั้นเราก็ลองอัปโหลดขึ้นไปค่ะ ค่ะอันนี้อัปโหลดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ลองเปิดโปรแกรมมาค่ะ อันนี้คือด้านนี้คือจอบอร์ดนะคะเปิดขึ้นมาปุ๊บ อันนี้มันก็จะอ่านที่มือที่ตอนนี้ยังไม่มีมือก็อ่านได้ 10 องศานะคะ พอเราเอามือเราเข้าไปบัง เซนเซอร์เราอ่านผ่าน library ตัวนี้มันอ่านได้ 51 นะคะ ตรงนี้อ่านได้ 37 แต่ถ้าเราอยากให้มันออกมาเป็นทศนิยมนะคะ ซึ่งตอนนี้มันออกมาเป็นทศนิยมใช่ไหมคะ เราก็มาเปลี่ยนโปรแกรมตรงนี้เป็น int จาก int temp กลายเป็น float แทน ถ้าเปลี่ยนเป็น float มันก็จะออกมาเป็นทศนิยมค่ะ ก็ลองอัปโหลดโปรแกรมดูนะคะ ค่ะ นี่ลองอัปโหลดโปรแกรมเปลี่ยน temp เป็น float นะคะ แล้วก็ลองเริ่มใหม่ เปิด Serial Monitor ขึ้นมานะคะ อันนี้ยังไม่มีมือนะคะ อุณหภูมิที่ยังไม่มีมือ พอเราใส่มือเข้าไป มันก็ อันนี้มันก็จะได้อุณหภูมิเข้ามานะคะ เห็นไหมคะว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับระยะด้วยนะคะ ว่าระยะใกล้ไกลเท่าไหร่ บางทีเซ็นเซอร์มันก็อาจจะไม่เสถียรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราไม่อยากปรับตรงนี้ เราอยากดูที่เป็นระยะ เราก็อาจจะต้องวัดระยะว่าไหนระยะไหนมันตรงนะคะ อย่างอันนี้น่าจะใกล้เคียง เราก็ค่อยวัดระยะระหว่างห่างมือกับเซ็นเซอร์นะคะ อย่างนี้นะคะ วัดดูว่าระยะห่างเท่าไหร่ ค่ามันถึงจะเสถียร ถ้าใกล้เกินไปค่ามันจะเพี้ยนเป็นสูงใช่ไหมคะ เราก็อาจจะมีกำหนด ถ้าสมมติเอาเซ็นเซอร์นี้ไปทำวัดอุณหภูมิเดินเข้าห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะต้องมีระยะห่างว่าต้องห่างเท่าไหร่อย่าใกล้เกินไปไม่งั้นค่าอ่านมันจะเพี้ยนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเขียนเอาค่าเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิมาประยุกต์ใช้งานนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าจะเอาโปรแกรมการเขียนแบบนี้ไปประยุกต์ใช้กับอะไรต่อไปค่ะ อันนี้ก็เสร็จสิ้นการใช้เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะคะ MLX90614 ร่วมกับ NodeMCU ค่ะ